ค่ะตอนนี้มาถึงส่วรลณภูมิอ uh ่ะฮอเนียเดี๋ยวเดี๋ยวชุดเดี๋ยวชุดดูแดดมเดย์อีฟเดยนองดูแดดเดวมันเทลอยู่เนเทลไอเดรอีฟเบลิกแบเนี่ยมาถึงสนามสุวรรณภูมิแล้วนะคะจะเดินทางกลับนิวซีแลนด์แล้วค่ะตอนนี้ อันนี้อินเดียมเดินทางกลับมินซีแลแล้วพาชมสุวรรณภูมิเต็มเต็มเลยเ่ยด this way get, i, ิ i k i b ิ k i t r ตอนนี้เดินด นี่สิเกิด t ต h ส่วนใ I want to come อ๋อออ early you can go slow อยู่นว่นนั่นทั <h <h ้งนี <h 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 ่ทุก quick quick everything รัดรัดมาทุกปีนี่แบบจะพาเราแบบเขาเรียกอะไรอ่ะวิธีป ja ีนไฟจะแบบใช้เวลาน้อยมากคือไฟต่อไฟอ่ะคือเขาเขาเขาให้เวลาแบบ สั้นอ่ะเพราะไม่เผื่อเวลารอกระเป๋าไงทีนี้วันนี้มานอนมานอนที่กรุงเทพ,พนะคะมานอนที่กรุงเทพ,พแล้วก็คืนหนึ่งเช้ามาก็ค่อยมาชจ้าช้าไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอยางนี้สบายๆค่ะ <c oughs> บรรยากาศของที่นี่นะคะ <c oughs> ก็เลยพากันเดินจ้าช้าเื่อยเฉื่อยเฉื่อยได้ นี่ตื่นเรียมนี่ตื่นเลียมบายบายไทแลนด์บายบายไทยแลนด์บายบายไทยแลนด์บายบายไทแลนด์อันโมชอบไหมขึ้นคอ G3 ตรงไหนเลย ต้องลงทั้ล่างไอติ้งมีมัตโกดาวคนนี้เย็ดโอเคไอวิวโกดาวไอวันสุดโกโทเลตปิงประตูเย็ด no no you can come out You cannot come out of the gate when you go in the gate. Really? You can go down here and come back but you cannot go to the gate. Okay, can you go